สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินนะครับผมแล้วก็สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยังผู้ติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับพงศธรสอนอาชีพนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศการสอนลูกศิษย์หน้าร้านนะครับ มีลูกศิษย์มาเรียน2คนนะครับ จะถือโอกาสถ่ายคลิปแล้วก็ฝากร้านให้ลูกศิษย์ด้วยนะครับ อันนี้เป็น ไอ้นี่ใครหยอดนะของพี่ผู้หญิงวะ อันนี้เป็นฝีมือของลูกศิษย์ที่มาจากนครนายกนะครับนี่มาจากนครนายกนะครับ เดินทางมานะครับ นั่งรถมาเรียนโดยตรงเลยนะครับผมหยอดรอบแรกโอเคแล้วสวยนะครับ แต่ว่าไฟแรงไปนิดนึงอาจจะมีไหม้นิดนึงนะครับนี่ครับ เป็นฝีมือลูกศิษย์นะครับหยอดครั้งแรกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับใช้สวยเลยครับ นี่น้องกำลังงัดขึ้นนะครับ อันนี้น้องงัดก็เป็นคนที่มาเรียนเหมือนกันนะครับ น้องมือใหม่เหมือนกันนะ แต่ดู โอเคงัดขึ้นแล้วครับ สวยนะครับฐานนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกศิษย์เขย่าสักเตาสองเตานะครับผมให้ดูบรรยากาศการเรียนนะ ไอ้เขย่าไหมเตานี้ เหมือนกับวันนี้มัน ติดอะไรไม่เลย
100 ใบ เราก็น้ำหนัก100 ใบ
เดี๋ยวจะให้ ลูกศิษย์เขย่าให้ดูนะครับ เตาหนึ่งไอ้จะไปเปิดที่ไหนนะไอ้ตลาดอินดี้ใช่ไหมตลาดอินดี้โชคชัย4เดี๋ยวฝากร้านให้น้องด้วยนะครับน้องไอ้นะครับเป็นเหมือนน้องชายมาเรียนนะครับผมจะไปเปิดที่ ตลาดอินดี้นะครับ แถวโชคชัย4นะครับถ้าใครอยู่โซนนั้นหรือว่าอยู่ลูกเพจอยู่แถวนั้นเนี่ยไป เดี๋ยว ถ้าน้องไอ้เปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับเดี๋ยวไปชิมขนมครกแม่อินทร์สาขา ตลาดอินดี้โชคชัย4ได้นะครับผม อร่อยเหมือนกันกับที่ร้านนะครับ อันนี้น้องไอซ์กำลังมาฝึกทำอยู่นะครับผมน่าจะเร็วๆนี้นะครับได้ไปเปิดนะครับ
เป็นนครนายกครับ เดี๋ยวมาที่บ้าน
ไม่มีอะไรยากนะครับเรียนขนมครกกับเราเรียนง่ายๆนะครับ บางคนกลัวว่าจะเรียนได้หรือเปล่ากลัวว่าจะยากเนี่ยเราบอกเลยนะว่าไม่ต้องกลัวมาถึงหน้าร้านเนี่ยเราสอนให้เป็นหมดนะครับ สูตรเราไม่มีอะไรซับซ้อนเอาง่ายๆนะครับแต่ว่าทำออกมาแล้วก็ หน้าตาดีรสชาติดีครับขายได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวให้น้องไอซ์เขย่าให้ดูนะครับ โอเค โอเคครับผม เหมือนมืออาชีพเลยนะครับเขย่าเหมือนตอนน้องขายที่ร้านตอนเย็นเลยครับ แป้งเหลือครึ่งหลุมนะครับเขย่าแล้วแป้งเหลือครึ่งหลุมนะครับ แล้วก็แป้งยังไม่แข็งนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ
ฝากได้นะครับผมจะได้เก็บ
ผมจะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ขายอยู่หรือว่าใครที่กำลังจะเริ่มขายนะครับ ถ้าเราหยอดแล้วแป้งมันแข็งเนี่ย แป้งมันแข็งแล้วเราเติมกะทิลงไปเนี่ยกะทิมันจะเข้าไปข้างล่างไม่ได้นะครับผม มันจะทำให้ขนมครกมีรสชาติที่ว่าเอ๊ะทำไมกินแล้วมีแต่แป้งอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเจอนะผมเองก็เคยเจอเหมือนกันผมก็มาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้อร่อยได้ทั้งคำได้ก็คือว่า เราหยอดแป้งเสร็จแล้วเนี่ยเราพยายามทำให้ไฟมันเบาแล้วก็ให้แป้งมันยังไม่แข็งตัวให้เป็นน้ำครับเวลาเราใส่กะทิลงไปเนี่ย กะทิเขาก็จะซึมลงไปข้างล่างนะครับมันจะทำให้รสชาติขนมเนี่ยอร่อยทั้งคำนะครับ ไม่เราเวลาเรากินแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่แป้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ลองใครที่ขายอยู่ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเป็นเทคนิคนะครับผมอันนี้ผมให้ฟรีนะครับ นี่น้องก็ใส่ไส้นะครับปกติ ไส้เราจะไม่หั่นไส้เราจะไม่ต้มนะครับเราหั่นมาแล้วก็ใส่ดิบๆไปเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ขายแบบยกถาดเนาะเราขายแบบ เป็นกล่องนะครับเราใส่ได้เลย พอใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝา โอเคเป็นอันเสร็จนะครับ โอเค ขนมลูกศิษย์อีกคนนึงกำลังตักขนมแล้วก็ชิมขนมอยู่นะครับ วันนี้วัน
ตอนได้ก็
อะไรวะวันนี้จำมาไม่ได้แล้ว วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารก็หยุดนะครับแต่ว่าเราก็รับสอนวันจันทร์อังคารด้วยแต่ตอนนี้ก็คือเต็มหมดแล้วนะครับมีลูกศิษย์จองคิวเต็มหมดแล้วนะครับ นะครับผมฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพนะครับว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมนะครับ ตอนนี้ขนมครกแม่อินทร์เราเปิดสอนนะครับ มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับลดราคาจากราคาเต็มเหลือครึ่งหนึ่งนะครับผมเรียนหน้าร้านจาก 5,000 เหลือ 2,500 นะครับ เรียนผ่านคอร์สออนไลน์ จาก 3,000 เหลือ 1,500 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาคุยหรือว่าโทรมาคุยกับผมได้นะครับ เราสอนให้ทุกคนเนาะ อยากให้ทุกคนมีอาชีพเป็นของตัวเองครับ
ที่มันมีที่มันมีก็ได้อยู่ แต่
มีคนบอกว่าพยายามจะถ่ายให้ส่ายนะครับมีคนลูกเพจบอกมาผมก็
ถ้าเห็น เห็นก็ได้สอง เตา
ขออภัยด้วยนะครับบางทีถือกล้องแล้วส่ายไปส่ายมาอันนี้เป็นความเคยชินนะครับเราไม่ได้ใช้กล้องแบบราคาแพงเราใช้มือถือถ่ายนะครับ ยังไงถ้ามันมีช่วงเวลาที่มันส่ายไปส่ายมาเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ
ตอนนึงก็
แล้วก็บางทีบทพูดบทอะไรเนี่ยมันอาจจะดูติดขัดนิดนึงเพราะว่าผมไม่มีสคริปต์นะครับผมพูดสดๆนะครับ
40 บาท ตอน 40 บาทตอน 8 ได้เป็น40 บาท
ผมไม่เคยใช้สคริปต์พูดนะครับ ถ่ายก็ถ่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยครับ
นะ
ครับ
ไม่ต้องหมุน ข้าง
น้องไอซ์เริ่มทำเป็นแล้วนะทำเก่งแล้วนะครับ อย่างนี้คือเรามั่นใจว่าออกตลาดไปเนี่ยออกไปขายเนี่ยขายได้แน่นอนนะครับเพราะว่าทำเหมือนที่ร้านเลยนะครับ
ไม่ต้องหมุนพี่
ทำเหมือนกันเลย เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
ครับพี่ ครับพี่
เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตถาม ลูกศิษย์ที่มาจากนครนายกครับว่าอยู่แถวไหนนะครับจะได้ฝากร้านให้นะครับ
อันนี้ก็ต้องหมุนเพราะว่าเนี่ยถ้าสุกข้างนึงก็ต้องหมุน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
นี่ก็สุกข้างหนึ่งลองความร้อนไม่เท่ากัน
พี่ครับ ขอถามหน่อยอยู่นครนายกอยู่ที่ไหนพี่
อยู่ตรงรัก
องครักษ์ มีตลาดไหมครับพอดีจะฝากร้านให้
แล้วเราอยู่แต่ไม่ได้ขายที่องครักษ์ไปขายที่ตลาดนัดคลองแปด
ขายที่ปทุม ขายปทุมลำ คลอง8ลำลูกกา
คลองตลาดนัดคลอง8ลำลูกกาอ๋อโอเคนะครับผมลูกศิษย์อยู่องครักษ์นะครับแต่ว่าจะไปเปิดร้านที่คลอง8ลำลูกกานะครับผม ตอนนี้ลูกศิษย์เรารู้สึกว่าทางคลองเนี่ยจะมีครบคลองแล้วนะครับตั้งแต่คลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5นะครับ คลอง6วันนี้มีคลอง8แล้วนะครับ มีถึงคลอง8แล้วนะครับ สวัสดีจ้ะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นหรือว่าถ้าใครอยู่โซนคลอง8ปทุมองครักษ์นะครับเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์นะครับ ไปเปิดร้านนะครับผมแถวคลอง8เนาะตลาดนัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าลูกศิษย์เปิดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะลงพิกัดแล้วก็ลงวันที่เปิดให้นะครับ
เดี๋ยว
โอเค นะครับ ต้องขอถือกล้องนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวพี่
นะครับนี่เป็นฝีมือลูกศิษย์ทำนะครับ ตัก สวยนะครับทำออกมาแล้วแป้งไม่แข็งนะครับผมก็เป็นเหมือนกับ เนี่ยครับเป็นเหมือนครีมๆนะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของขนมครกเรานะครับ รสชาติจะอร่อยนะครับ นี่ก็จะตัดแล้วก็ให้ลูกศิษย์กลับไปชิมนะครับ เอาไปแจกญาติที่บ้านแจกเพื่อนๆนะครับ
โอเคได้พี่นะ
ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
ไอ้พี่จริงหยอดเรานะ สลับกันหยอด
ยังไม่ได้เห็นฝีมือลูกศิษย์ไอ้นี่หยอดเลย เดี๋ยว ให้พี่เขาหยอดเตานี้ให้หน่อยได้ปะ เดี๋ยวแค่ออกเดี๋ยวพี่เขาหยอดให้หน่อย
ขอเวลา20
อันนี้เติมแป้งอยู่ไหม
พอครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหยอดก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวให้ชมฝีมือลูกศิษย์ที่มาจากนครนายกนะครับจังหวัดที่องครักษ์นะครับ ว่าหยอดจะเป็นยังไงนะครับ ให้ดูสดๆเลยนะครับผมไม่ได้อะไรเนาะให้พี่เขาหยอดเลย ถ้าเจอปัญหาเนี่ยเราจะได้แก้ไขนะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนาะไม่เคยขายขนมครกมาก่อนนะครับ เดินทางมาไกลด้วยครับ ยังไงขอบคุณด้วยนะครับ ผมที่อุตส่าห์ไว้ใจขนมครกแม่อินนะครับ ที่เดินทางมาเรียนนะครับ ทีนี้เขากำลังเช็ดน้ำมันอยู่นะเช็ดน้ำมัน หลังจากที่เรางัดขนมครกขึ้นเนี่ยทุกครั้งที่เราจะทำขนมครกต่อเนี่ยเราต้องเช็ดน้ำมันนะครับ แต่ไม่ต้องเช็ดหนาจนเกินไปเนาะเพียงแค่ว่าให้มีน้ำมันมันเคลือบเบ้านะครับ ผมก็ แค่นี้ก็จะช่วยให้ขนมครกมันไม่ติดได้นะครับ เราไม่ต้องเช็ดหนาจนเกินไปบางทีเรามีน้ำมันอยู่เยอะๆเนี่ย ขนมครกเราออกมามันจะไม่ค่อยสวยนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ลูกศิษย์มาจากองครักษ์เนาะเดี๋ยวให้เขย่าให้ดูนะครับ หาอะไรพี่อันนี้แป้งครับอันนั้นกะทิ กะทิเหลือเยอะไหมครับพี่ พอไหมพอ ผ้าล่ะครับผ้าอยู่ไหนเอ่ย อย่าลืมผ้าจับนะเดี๋ยวไม่มีที่เขย่านะครับ ไอเอาผ้าที่เขาหน่อย
พี่เอาไว้ไหม
โอเคนะครับเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ระวังร้อนนะครับ ได้ไหมครับร้อนไหมตรงนี้ร้อนปะ มันโดนกันใช่ไหมเดี๋ยวพี่หมุนเดี๋ยวพี่หมุนให้โอเค ก็เขย่าได้นะครับสไตล์ผู้หญิงเนาะเขย่าเบาๆนะครับ นะครับ ก็ เติมให้เต็มครับเติมให้เต็มนะครับเก็บรายละเอียดให้สวยนะครับ ขนมครกเราออกมาจะได้สวยกันเท่ากันทุกหลุมนะครับพยายามหยอดทีให้ได้เท่าๆกันนะครับ โอเค เนี่ยครับ โอเค ได้ครับผมได้ครับ จากการดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับจะมีแป้งแหว่งไปบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับจะแหว่งแค่ตรงขอบนะครับถ้าตรงกลางเราไม่แหว่งเนี่ยก็แสดงว่าเรางัดขึ้นได้นะครับแต่เนี่ยมันจะมีแหว่งตรงขอบเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าตาที่ขนมครกที่สุกแล้วนะครับ อันนี้ฝีมือลูกศิษย์หมดเลยนะครับ นะ สวยงามนะครับ ใส่ไส้ปกตินะครับ โอเค ให้นี่นะครับ อันนี้ฝีมือลูกศิษย์ทำหมดเลยนะครับเนี่ยครับเวลาเราหยอดไม่ทั่วเบ้าเนี่ยเวลาเขาสุกมาเนี่ย เขาอาจจะมีการ เรียกอะไรกินขอบมานิดนึงนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับแค่นี้มันงัดขึ้นได้นะครับถ้ามันไม่ขาดตรงกลางเนาะ
อ๋อ
เนี่ยครับ อันนี้ขอถ่ายคลิปยาวๆเลยนะครับให้ดูบรรยากาศเนาะการเรียนของลูกศิษย์นะครับ เอามีดแบบว่าดันอันนี้ก่อนพี่ เขี่ยให้รอบอ่ะ หมายถึงว่าเซาะให้มันขึ้นหมดก่อนครับ รอบๆนั่นนะครับ เซาะให้รอบครับโอเค อันนี้เป็นวิธีการงัดนะครับ เราต้องงัดขอบๆก่อนเนาะให้เขาขึ้นให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยดึงขึ้นมานะครับ โอเค มือใหม่นะครับมือใหม่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำขนมครกนะครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ค่อยครับผม ที่งัด ตะแกรงขึ้นมาคือร้อนจัง จะเละจะเสียไม่เป็นไรนะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับผม ไม่มีใครทำเป็นครั้งแรกนะครับเราลองค่อยๆเรียนนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ โอเคคือน้องเขายังไม่รู้เทคนิคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอนให้นะครับ เกดดูพี่เขาหน่อยเกด
ไหน
งัดไม่ขึ้น สอนพี่เขาหน่อยเดี๋ยวพี่เขาโดนกระทะร้อน <laughs> เนี่ยครับคือ
ได้ ต้องหมุน
เดี๋ยวจะสอนเทคนิคให้ด้วยนะครับเห็นไหมพอเขาไม่ได้เราก็จะสอนให้นะครับ พี่เขาตีขอบละ
แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ พยายามงัดตรงนี้พี่ เนี่ยตรงนี้จะไปงัดตรงนี้มันจะติด เราแค่งัดขึ้นอย่างนี้ ไม่ดันเข้าไปนิดนึงพอมันสุดแล้วไม่ได้แล้วแล้วก็เอามีด งัดขึ้นไป ก็วางนี่ลงแล้วก็ดึงนี่มา แค่นี้
นะครับ
นิดนึงมันไม่ค่อยกรอบไง เหนียวนิดนึงถ้ากรอบมันจะงัดง่าย
โอเค นี่นะครับเป็น สุกแล้วนะครับ สุกแล้วแล้วก็เดี๋ยวลูกศิษย์จะหยอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเก่งจะคล่องนะครับเราถึงให้กลับบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสอนแล้วนะครับ เป็นการหยอดที่บางคนบอกว่ายากที่สุดนะครับ ตัวสูตรกะทิสูตรแป้งเนี่ยเรามีให้นะครับไอ้ตัวนี้เราไม่กังวลนะครับแต่ว่าเราจะมาเน้นตรงที่ว่าเราต้องหยอดเนี่ยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนเนาะ บางคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยอาจจะต้องใช้การสอนที่เวลานิดนึง นะครับแต่ผมมั่นใจว่าถ้ามาเรียนหน้าร้านเนี่ยผมสอนให้เป็นนะครับ อันนี้น้องก็ใช้น้ำมันนะครับเบ้าจะเหลี่ยมแล้วก็ใส่นะครับอันนี้พร้อมหยอดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ่ายมายาวแล้วนะครับยังไงฝากประชาสัมพันธ์ไปอีกทีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่ มองหาอาชีพอยู่เนาะอาชีพหลักอาชีพเสริมยังไงถ้าสนใจติดต่อเรามาได้ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่กำลังเริ่มขายนะครับ โอเคสวัสดีครับ